มา สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พาออก กำลังกาย ทำความสะอาด โอ้ สาวชาวสวน นอนหนาวใจ รันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพรู ฤดูผัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาวหมุนเวียน มา18หน้า ฝน โอ้ ดึกดื่น คืนนี้ ในสวนยามราตรีต้องจ้าด้วยสี แสงจันทร์ จริงๆอ่ะมันต้องแบบตัดนู่นตัดนี่ตัดนี่ตัดนั่นแล้วก็ร้องเพลง เพราะถ้ากวาดแล้วเสียงมันดัง ฤดูผัด แปรเปลี่ยน คิดไม่สิ้นต้องดิ้นกันต่อไป ทำงานกันไปนะจ๊ะทุกคน ไป ปุ๋ยชั้นดี ตื่นเช้ามาก็มีใครว่างแล้ว ตื่นเช้ามาก็งานเพียบแล้ว ใช่ไหม ตื่นเช้ามาก็งานเยอะแล้ว เนี่ยมองนี้เอาไงดี มองนี้เอาไงดีจ๊ะ เดี๋ยวเอาน้ำหมัก เศษอาหารมาใส่ดีกว่าเหมือนแบบนี้ เนี่ยมันแบบเนี้ย เอาน้ำหมักเศษอาหารมาเทๆไว้ใส่ ต้นทับทิม จริงๆอ่ะมันพอใกล้ๆฤดูฝนเนี่ยมันน่าจะใส่ ช่วงใกล้ฤดูฝนเนี่ยเอาพวกน้ำหมักเศษอาหารมา บำรุง เนี่ยพวกน้ำหมักต่างๆก็ใส่ๆไป แล้วก็สาดๆไปหมองนี้โซนมะนาวแป้นดกพิเศษนะเนี่ย โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาวหมุนเวียน มา18หน้าฝน โอ้ อกสาวชาวสวน ร้องผิดใช่ป่ะ เฮ้ย ลูกโตลูกโต ลูกโต เก็บดีไหมเก็บดีไหม เดี๋ยวค่อยอัดคลิปเก็บดีกว่าเนาะ เราทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นอัดคลิปเก็บไว้ เห็นปะ เนี่ยจริงๆเขาคือ มะม่วง จักรพรรดิ สะกดยังไงจักรพรรดิ เพราะฉะนั้น เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราต้องเอาขึ้นปก เพราะว่าต้นเนี้ย ตอนนั้นเราซื้อมา ตอนที่เขาออกลูกใหม่ๆ หัวเขาจะเป็นสีนี้จริงๆ ก่อนที่เราจะทำคลิปด้วยซ้ำมั้ง หรือไง แต่พอไป ผ่านไปผ่านมา ทำไมเขาไม่แดงอะ ทำไมหัวเขาไม่แดงเนี่ย มันยังไงมันอะไร กลายพันธุ์หรือ เปล่าไม่แน่ใจ อันเนี้ยของปักหน่วยเพื่อนเรา เราเอาน้ำหมักเศษอาหารมาใส่ เดี๋ยวกันเดี๋ยวถอดกัน ถอดออกแล้ว ถอดจากขาตั้งกล้อง กล้วยนาค นี่เอาน้ำหมักเอาเศษอาหารมาหมกไว้ มีอะไรมั่งก็ไม่รู้ เศษอาหารเนี่ย ดูเขามีอาการไม่ค่อยดีนะ จะเรียกว่ากล้วยตาย ตายพลายหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่เราถ้าไม่ดีก็ตัดทำปุ๋ยได้ไง ใช่ไหมเพราะว่าเขาแตกหน่อ บักหน่วยเพื่อนเราให้มาเพราะเขาก็มีหน่อ ตอนแรกก็นึกกล้วยนี่ตายยากจริงนะ หน่อเขาจะแตกออกมาเรื่อยๆอ่ะ นี่ หน่อเป็นดอกพิเศษ เห็นไหม เช้ามาในงานเยอะเยอะ งานเยอะแยะมากมายเลย ตื่นเช้ามาก็ทำงานกันแล้วอ่ะโอ้ยมีลูกใหญ่3 ลูกอยู่ นอกนั้นยังลูกเล็กๆลูกเล็กๆ ถ้าเป็นฤดูฝนนะที่เราตัดแต่งจนกุด เขาจะโตเร็วมากนะ เนี่ย ที่เราตัดแต่งจนกุด กวาดเสร็จแล้วก็เอามาหมกได้เลยเนี่ย เก็บกวาดแล้วก็หมกไว้ เมื่อกี้เรา หยิบ อันนี้เป็น ฟักทอง ที่กินเสร็จแล้วก็เอาเม็ดมาฝังไว้ ยอดหน้าเอาไปลวกจิ้มต้มกะทิเนาะ ขึ้นอยู่2 ต้น เอามาหมกไว้ ไม่งามก็ไม่เป็นไร ใส่ปุ๋ยคอกไปบ้าง นี่พวกน้ำหมัก ต่างๆ ใครทำน้ำหมักอะไรก็เอามาเติมเอามาใส่ให้เขาได้นะ คือเราจะบอกว่า ทำแบบนี้แล้วก็จะเห็นผลติดผลเร็วติดผลดกอะไรแบบเนี้ย มันแล้วแต่สภาพแวดล้อมไงที่เราจะบอกเสมอ บางคนทำตามเราทำไมมันไม่ติดทำไม อะไรนะมะนาวไม่ติดลูกสักทีอะไรคืออย่างที่บอกอะ เราไม่รู้ว่า สภาพแวดล้อมบ้านเขาเป็นยังไง ใช้ดินเป็นยังไง ดินปลูกเป็นยังไง ใช่ป่ะ ปุ๋ยใช้ปุ๋ยอะไร ทำเหมือนเราไหม แล้วการให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอเหมือนเราไหม บอกไม่ได้จริงๆอ่ะ แต่ถ้าเราจะทำคลิปแบบเรียกยอดวิวนะสบายมากเลย นะ ถ้าเราจะทำคลิปแบบ วิธีทำให้มะนาวดก วิธีทำให้มะเขือดก วิธีทำให้ มะม่วงติดดอกทั้งปีวิธีทำให้ฟักทองติดผลอันนี้เราก็ทำได้นะ แค่ขึ้นหัวข้อ เราก็ทำได้นะ แต่ เกรงใจ คือทำตามเราแล้ว <laughs> เดี๋ยวทำไมทำตามแล้วไม่ได้อ่ะไม่เห็นได้เลยอะไรเงี้ย คือมันจะมีคำถามตามมาไง ใช่ป่ะเราเลยต้องบอกว่า มันแล้วแต่สภาพแวดล้อม แล้วแต่ดินวัสดุปลูก การให้ปุ๋ย การให้น้ำอะไรแบบนี้ ดูใบใหญ่ไหม มองนี้เขาก็จะได้อะไรล่ะ ได้ แว่นแก้วเดี๋ยวก่อนแว่นแก้วมองนี้นะใบใหญ่ เพราะ หมองนี้เราใส่นั่นไว้ต้นกล้วย หมักด้วยต้นกล้วย มะนาวทุกต้น ทุกต้นหมองนี้จะได้ ปุ๋ยเปลือกกล้วย ดูดิ แว่นแก้วเวลาดอกเขาติดมาดอกเขาไปกระจุยกระจายกระเด็นไปตรงไหนเขาก็งอกอ่ะ จริงๆนะ ดอกของแว่นแก้วบัวบกอะไรแบบเนี้ย ทำกันไปนะจ๊ะทุกคน อย่าหยุดหาเงินนะจ๊ะ อย่าหยุดหยุดไม่ได้นะเงินน่ะ หยุดหาไม่ได้จริงๆ รายจ่ายมันแซงหน้าเราทุกวันทุกวัน เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาน้ำหมักเศษอาหารมาใส่ อันนี้ไม่ได้ดูแลใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวตัดแต่งก่อน หมายถึงว่าตัดแต่งเนี่ยพวกนี้ชะพลูเห็นป่ะ เห็นป่ะถ้าเราไม่ใส่ใจดูแลไม่ให้น้ำมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ให้สังเกตหมองนี้นะให้ดูไว้นะ ติดกับต้นมะม่วงเนี่ย เดี๋ยวถ้าเรา ตัด เดี๋ยวไปเอานั้นมาตัดก่อน อันนี้มาตัดแล้ว นี่ตัดเลยเอาไปปักชำได้นะชะพลูเนี่ยเห็นกิ่งไหม เนี่ย ทิ่มลงไปให้ข้อมันจม กดให้ข้อจมเลยนะ นี่ของเรามีเยอะละ แต่เราจะตัด ให้มันอยู่ในนี้เป็นปุ๋ยไปเลย เนี่ย มีมะนาวอยู่ด้วยมะนาวตายไปแล้วมั้ง เดี๋ยวเราจะหมักดินเพื่อที่จะปลูกอย่างอื่นเพราะว่า ถ้าเรา มันต้องปลูกพืชที่มันแดดรำไรเพราะว่ามีต้นมะม่วง2ต้น ทับทิมอีกนี่อีกมาบังแสงแดดไง เพราะฉะนั้น มันต้องปลูก ที่ชอบแดด รำไรได้ เช่น ผักชีขึ้นช่าย พอได้แดดรำไร แล้วก็ อะไรนะ ผักชี ฝรั่ง ได้ เท่าแล้วก้มมาก ปวดเดี๋ยวปวดหลังปวดเอวอีก ทำไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง หมดอายุไข บ่นไป นี่ เดี๋ยวเอาน้ำหมัก เศษอาหารมา ใส่ไว้แล้วก็เอาดินมากรบ แบบนี้ คิดไม่สิ้นต้องดิ้นกันไป ปลูกได้ต้องขยายเป็นอย่างเงี้ยอุ้ยรากงอกตามข้อมันน่ะ ตัดไป ถ้าเราเอาน้ำหมักจากเศษอาหารมานะเอามาหมักไว้นะ มันจะช่วยให้ดินแข็งๆเห็นดินไหมนี่ เห็นป่ะดินแข็งมากเลยเห็นป่ะ ป่ะ แข็งไหมแข็ง ถ้าไม่เคยได้ใส่น้ำหมัก ถ้าไม่บำรุง ดินจะแข็ง แต่ถ้าโดนน้ำหมักจากเศษอาหารหมักไว้รับรองได้ แป๊บเดียวดินนิ่มดินนุ่มย่อยสลาย ได้ธาตุอาหารปลูกนู่นปลูกนี่ได้อีก โอ๊ยก้มหนักๆก็ไม่ได้อีก ก้มมาไม่ได้ ปวดหลัง งานบ้านงานช่องอีกเพียบเลยหมาก็ยังไม่ได้อาบน้ำ หมานี่เหม็นเลย อย่างที่บอกนะบ้านเราเหม็นหมามากนะ บ้านเรารับแขกไม่ได้เลยจะบอกให้ จริงๆ ใครมาบ้านเราเป็นลมอ่ะเป็นลมอ่ะแค่เดินเข้าบ้านไปก็เป็นลม เพราะฉะนั้น เราถึงไม่ค่อย ให้ใครมาบ้าน บางทีสงสารเพื่อนนะ เลี้ยงหมาในบ้านเลี้ยงแมวในบ้านกลิ่นมันมีกลิ่นมันเหม็นอยู่แล้ว ต่อให้ทำความสะอาดยังไงมันก็มีกลิ่นหมา ใช่ไหม ถ้าไม่อยากให้มีซื้อเครื่องฟอกอากาศ 3-4 ตัวติดไว้ ไม่มีตังค์ เจ้าตังค์ไง ซื้ออาหารเสริมแม่หมดทุกเดือนทุกเดือน มีก็ต้องเก็บ บำรุงแม่ก่อนอันดับแรก โอ้โหนี่แค่ก้มตัดแค่นี้ก็ปวดเอวปวดหลังแล้วนะเนี่ย เดี๋ยว พาไปตักอันนี้ก่อน อึ๊บนี่ อ่ะ เดินไป ตักถังน้ำหมักเอาน้ำหมักอันไหนดีเอานี่ดีกว่านะ เดี๋ยว เอาถังนี้ดีกว่า เดี๋ยวแวบดูก่อนชุบ เปิดกันนะโอเคถังนี้ได้ เปล่าบางทีเรากลัวมีหนอนแล้วเดี๋ยว คนที่รังเกียจหนอนเขาไม่ชอบไง นี่อันนี้เอาทั้งเศษทั้งอะไรงี้เลย เฮ้ยอันนี้เขาก็จะย่อยสลายแล้วนะ จวนละ ไม่เอาดีกว่าเอาที่มันมีเนื้อเนื้อเยอะๆเอาถังไหนมีหลายถัง เดี๋ยวกัน เอาถังนี้ดีกว่า เอาถังที่เราใช้ประจำ นี่แหละ ถังนี้จะเป็นถังที่หมักเศษอาหารใหม่ๆเลยนะ กินเสร็จแล้วมาเททิ้งอ่ะอันเนี้ยเอาไปใส่ได้ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าถังที่หมักนานๆแล้วต้องผสมน้ำ เนี่ยกระบวยนึงอ่ะใส่ไป44นี่เลยแต่ทีนี้อันนี้เป็นถัง ที่สำหรับ ใส่อาหาร ใหม่ๆเลย นี่ แต่แล้วก็เอาไปเท เอาฮึบ อึบสวยไหมจ๊ะไหนแวะหน่อยสวยจัง สีขาวอ่อมแซบสีขาวนะจ๊ะ อันนี้เทละเทใส่ไปละ วิแม่บีปลูกผัก <laughs> สวัสดีเด้อจ้า เดี๋ยวจะได้เก็บเมล็ดพันธุ์ผักชีแล้ว ใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะ นี่เทเลยแบบนี้ เนี่ยเอามาหมักไว้เยอะๆได้เลยนะเนี่ย เนี่ยไปเอามาอีก2 ป๋อง3 ป๋องแล้วก็เอาให้มันทุ่มๆได้เลยนะเนี่ย แล้วดินมากรบ นี่คือการหมักดิน ของเรา นี่เอามาใส่เมื่อวาน เติมน้ำหมักให้หน่อย อันนี้เป็นพวกน้ำหมัก ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ก็มี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มี นะจ๊ะ เอาเติมหน่อย เดี๋ยวเราไปเอามาอีก ไปละเหนื่อยฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน สู้กันต่อไปลุยกันต่อไปอย่าท้ออย่าถอย เหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยเสร็จแล้วก็มาลุยกันต่อ ทำไปจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรง แค่นี้นะ